อ้นี่เนาะเมื่อ,อีนเทากับสินค้าใสใ่ใส่บาทเนาะใส่บาทอยู่บ้านบรรยากาศเนาะแล้วก็จะมีพบกับบ่าวน้อยนะครับน้องน้องไอ้ให่ไหทยทองผสูนนงเนาะพี่น้องไปนะไปเบิ่งกันเราเขาชิทองไหมเอเองขาไม่ได้จากพุทธโอษฐ์ข้าแต่พระผู้มีพระภาคพาสิกข,ของพระอ,องค์แจ่มแจ้งนักพาสิกข,ของพระอ,องค์ไพ่รอหนัก เียบเงินบุค,คุลง่ายของทีความเปิดคองทีปิดบอกทางแก่คนลงทางหรือส่องปฏิบในทีมืดด้วยตั้งใจว่าคุณมีตาดีจะได้เห็นหูดังนี้พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาอย่างนี้ก่อสารนั่นเหมือนกันข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าพระเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสารณะขอพระองค์จงจำข้าพระเจ้าว่า เป็นอุบาสุกอุบาสิกาผู้ถึงสนนนาณนตลอดผูถึงสาณน,นะนตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสาธุข้อนอยข้โอกาสทองประสูติถิเบื้องหนาะหนาทีที่ควรปฏิบัติต่อถิตเบื้องหนาะคาหามบริบุธ ฉีดเบื้องหนาคือมารดาปิดาบุตรควรปฏิบัติต่อโดยทานะหาประการคือ 1. เผื่อเลี้ยงเฮามาแล้วหูจากเลี้ยงเพื่นตอบ 2. เฮาจะเหตุเรียกของทาน 3. นเฮาจะดำรวงตระกูล 4. เฮาจะประพฤตินนตน,นตในทรงเป็นฐานะหามาื่อเผื่อทำกาลละลวงหลับไปแล้วทำบุญอุทิศหากระหามบริบุตร ทิฏเบื้องหนาคือมารดาพิดาันบุตรควรปฏิบัติต่อโดยทานะหาประการเหล่านี้แล้วยำอนุเคราะห์บุตรโดยทานะหาประการคือหนึ่งหาบวชหาอยสรวสอหายตั้งอยู่ในความดี 3. าหายศึกษาศิละปะ 4. ี่หายมีคู่คลองที่เหมาะสมหาเหม,หมละลหาะมรดกเมื่อสมควรแก่เวลาเมื่อเป็นดังนี้ทิดเบื้องหนานั่น เป็นอันว่าคุลละบุตนั่นปิดกันแล้วเป็นทิดกระซิมว่ามีภัยเกิดขึ้นสาธุเปิดไม่เปิดแน่ไม่กับบ่มือไหนลูกน้องน้องเลย้าวคื ชาตาตาาัวเเ้ธาตุก <c oughs> าชา <c oughs> ายพาสุธรรม,มอันเป็นเครื่องขูดเกากเลสจุนทะสารเลขาธรรมความขูดเกาเป็นสิ่งที่ฐานทั้งหลายควรกระทําในธรรมทั้งร้ายเ่าวนี้ล่าวคือ เมื่อผู <go> ้อ <ctions> ื่นเป็นผู้เบียดเบียนเฮาจะเป็นผู้บ่เบียดเบียนเมื่อผู้อื่นกระทำปานาทีบาเฮาจะเว้นขาดจากปานาทีบาเมื่อผู้อื่นกระทำอาทนาทานเฮาจะเว้นขาดจากอาทนาทานเมื่อผู้อื่นว่าตัวว่าส่อเสียดว่าคํำหยาดว่าวเพ้อเจ้อเฮาจะเว้นขาดจากการว่าตัวว่าวส่อเสียดว่าคํำหยาบ พอเพื่อเจอเมื่อผู้อื่นลายด้วยอาวิชาเขาจะเป็นผู้บ่ไลยด้วยอาวิชาเมื่อผู้อื่นมีจิตพยาบาทเขาจะเป็นผู้บ่มีจิตพยาบาทเมื่อผู้อื่นเป็นผู้พุ่งซากเขาจะเป็นผู้บ่พุ่งซากเมื่อผู้อื่นเป็นผู้หมักโกดเขาจะเป็นผู้บ่หมักโกธบ่ผู้โกดเมื่อผู้อื่นเป็นผู้หลบลูคุณ เขาจะเป็นผู้บลหดูคุณเมื่อผู้อื่นเป็นผู้แข่งดีเขาจะเป็นผู้บอแข่งดีเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ลิษยาเขาจะเป็นผู้บลิษยาเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ดูมินทานเขาจะเป็นผู้บอูดูมินทานเมื่อผู้อื่นเป็นผู้วายากเขาจะเป็นผู้บกวาง่ายเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีมิรสัวเขาจะเป็นผู้มีมิดดี เมื่อผู้อื่นเป็นผู้โอ้วดเฮาจะเป็นผู้บอโอ้วดเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีมายาเฮาจะเป็นผู้บอมีมายาเมื่อผู้อื่นเป็นผู้กระด้างเฮาจะเป็นผู้บอกระด้างเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ประมาทเฮาจะเป็นผู้บอกประมาทเมื่อผู้อื่นเป็นผู้บอมีเฮริแลโอตาปะเฮาจะเป็นผู้มีฮฮริและโอตาปะ เมื่อผู้อื่นมีโซต้าหน่อยเขาจะเป็นผู้มีโซต้าลายเมื่อผู้อื่นเป็นผู้เกียรติคาเขาจะเป็นผู้ฝาหลบความเพียรสาธุขนอยโคกาดทองผะสูตพ้นแห่งความเป็นโซดาบันพี่ขูท่ทางลายอาน,นิสงแห่งการเหตุแห่งแจ้งสิ่งโซดาปฏิพลด้อย่างเหล่านี้ มีอยู่ทุกอย่างเราได้เนาะทุกอย่างคือเป็นบุคคลผู้เทียงแท่ต่อภาษสัตธรรมเป็นบุคคลผู้มีธรรมอันบอหูเสือ่อมถูกดับไปถูกขันตอนแห่งการกระทําที่กระทําแล้วเป็นบุคคลผู้ประกอบด้วยอาสาทานงา,านที่บอถั่วไปแก่พวกอื่นเป็นบุคคลผู้เห็นธรรมที่เป็นเหตุและเห็นธรรมท้ทงลายที่เกิดมาแต่เหตุ พี่ขู่ัางหลยเหล่านีแลอาน,นิสงหกประก,การแห่งการเห็นไห้แจ้งสิงโซดาปฏิปุณเหน,นื่อยนาข้าน้อยอโคอลกาส,สาทยายพระสูตรท้าวมีนัยจะพูดธถอ่อพี่ขู่ัางหลยพอามาจย์น,นีเฮรก็พืชบอเมนเผื่อลอกล่วงคนให้นับถือบอเมนเผื่อเหียยคนมาเป็นบริบาล บมเมนเพื่ออน,นิสงเป็นลาบสักระะเลเสียงเชลเซินโอเมนเพื่ออน,นิสงจะเป็นเจ้าลัทธิหรือเผื่อขานลัทธิอื่นให้ลงลงไปแล่โมเมนเพื่อให้มหาซนเข้าใจว่า,าเฮาได้เป็นผู้วิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ก่หฮาโ่าได้่ิกุทงหลายที่แทพมาจันนี่ฮาเประพผติเพื่อสำรวมเพื่อละเผื่อคลายกำหนัดเพื่อดับชนิดสึงถูกเละพะสูตรคันหาขันทั้งหาเป็นโคงนัก บุคคลนั้นแหละเป็นผู้แบกของนักพาไปการถือของนักเป็นความถูกในโลกการปรงพาลานนกลงเสียได้เป็นความสุขผาอเนียเจ้าปงพราะนกลงเสียแล้วทั้งบ่จับช่วยเอาของนักอื่นขึ้นมาอีกก็เป็นผู้ทอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งห้าเพื่อวิชาเต้นปุโมสิ่งปัถนาดับสนิทบปมีส่วนเหลือดดังนี้สาธุ ทำมีนัยของผาสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิดเผยจึงหุงเหืองพิกูุทางหลายสิ่งสามอย่างนี้ปิดบังไหวสิ่งเจริญเปิดเผยบ่เจริญสามอย่างนั่นคือหนึ่งมาตุคามปิดบังไหวสิ่งงดงามเปิดเผยบ่งดงามสองมนของพามปิดบังไหวสิ่งหุงเหืองเปิดเผยบห่หงเหืองสามมิตรตาพิธิ ปิดบางไหวจึงเจริญเปิดเผยบ่เจริญพิดขูททางหลายสามสิ่งเรานีแลงปิดบางไหวจึงเจริญเปิดเผยบ่เจริญพิขูททางหลายสามสิ่งนี้เปิดเผยจึงหงเฮืองปิดบางบ่หงเฮืองปิดขู่ทางหลายสามสิ่งนี้เปิดเผยจึงเจริญปิดบางบ่เจริญสามอย่างนั่นคือ ดวงจันทร์เปิดเผยจึงหมเฮืองปิดบังบ่หมเรืองสองดวงอาทิตย์เปิดเผยจึงหมเฮืองปิดบังบ่หมเรืองสามทำดินดยคองตถทาโคตประกาศไว้แล้วเปิดเผยจึงหมเรืองปิดบังบ่หมเฮืองพิขุทัางหลายสามสิ่งเหล่านี้แล้เปิดเผยจึงหมเรืองปิดบังบ่หมเรืองสาธุ อนนนนานิสงนนส์แห่งก,การหายานพิขุทางลายอานิสงส์แห่งการหายานหาประการนี่มีอยู่หาประการเป็นแนวใดคือหนึ่งผูหายใจหนอมเป็นที่หักที่พอใจของชนทางลายสองสับปุหลุดผูสมบูรณามกุพมา,าผูหายใจสามคิดจิตซับอ่างามของผูหายใจนำลือซาแผ่กระจายไปสี่ผูหายาน ย่อมบ่เฮิรนห่างจากท่าของข้าดือหาผู้หายท่านเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงย่อมเข้าถึงสุกติโลกสวรรค์ที่ขู่ทางหลายนีแลออนิสงแห่งการหายทานหาปะการผู้หายท่านย่อมเป็นที่หักของสซนท้งหลาย่อมชื่อว่าดำเนินตามทราของสับบูรุษสัพบูรุษ ผูส้สรวมอินทรีย์ระขึ้นพมจันทร์ย่อมขบหาผู้หายทานทุกเมื่อสัพอุหลุษเหล่านั้นย่อมแสดงธรรมเป็นทีบรรเทาทุกตะกัวแก่ขเขาเขาได้ผู้แจ้งแล้วย่อมเป็นผัวหาอสวะบ่ได้ปริตมีพานในโลกนี้สาธุสาธายพัสูตร ตน้นสบำรุงต้นไห่เป็นซุขไห่อิ่มพอ 3. แบ่งปันโภกัพย์บบำเพ็นบุญ 4. บ่กำหนักบกม่มมวเมาบ่ลงไหลมีปกกติเห็นโทษมีปัญญาเครื่องสลัดหอบรรโโภกรัพย์เหล่านั่นอยู่ถ้าหากบด่ดีกามโภคีจำพวกนี้เป็นกามโภคีสั้นเลิกสั้นประซอิ์สั้นหัวหนา้าสั้นสูงสุดสั้นบ่อนกลัวการ โพกีท้งหลายเปรียบเหมือนนมสดเกิดจากแมงวัวนมสมเกิดจากนมสดเนยคุณเกิดจากนมสมเนยใสเกิดจากเนยคุณหัวเนยใสเกิดจากเนยใสหัวเนยใสปรากฏว่าดีเลิศกว่าบรรดาลดอันเกิดมาจากัวัางหลายเหล่านั้นเซนนั่นแลสาธุ สาคัญที่ขราพุทธองศศึกษาแต่คำสอนจากขระพุทธเจ้าเท่านั้นซิบทรงตัดตาพระอนุนหนใ้ใใจธรรมีในตีตัดไลเป็นศาสดาเทียนต่อไปอาน,นุนความคิดอาจมีเก่พวกเจ้ายังนี้ว่าธรรมีในของพวกเฮามีภาษาสดารองรับเป็นเสียแล้วพวกเฮามีภาษาสดาดังนี้อานุน,นขอนี้พวกเจ้าอยาคิดอย่างนั้นอาน,นุน ทำก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วมันหยัดแล้วแก่พวกเจ้ทาทั้งลายทำวินัยนั่นจะเป็นภาษาสดา,า,าของพวกจ้าทาั้งหลายรดยการหองหลับไปแหงเอาอานอน์ในการวันี้ก็ดีในการหองหลับไปแหงเอาก็ดีไปก็ตามจะต้องมีตนเป็นพระที่มีตนเป็นสารณะบบกเอาสิ่งอื่นเป็นสารณะเป็นอยู่อานอน์ พิคุวกใไดเป็นผู้ัยในสิคาพิคุวกนั่นจะเป็นผู้อยู่ในฐานะอันเลิศที่สุดแอนนออลอานนท์ควมกัดซูในดารานาวัตนี้มีในหยกแห่งบุรุษไดบุรุษนั่นซอวา่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทางหลยข้าขอกายยกับพวกเจ้าวา่าพวกเจ้าทางหลยอยาเป็นบุรุษคนสุดท้ายของเฮาเลยาธุ